สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Korawan Chaimongkol ชื่อเล่นชื่อน้องเอมี่ อายุเจ็ดปี โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทยาคาร ชื่อผลงานของหนูคือ ทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ แนวความคิดของหนูคือ หนูไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ หนูไปดูสัตว์มากมายที่สวนสัตว์ กวางลายจุด ปลา ลิงชกมวย นกฟลามิงโก้ แล้วหนูได้มาให้อาหารยีราฟ มันยืดคอมา กินแครอทที่มือหนู เพื่อนๆและตัวหนูกรี๊ดกร๊าดกันเต็มไปหมด แล้วพร้อมกับสัตว์มากมายในนี้ ในกรงของเจ้ายีราฟตัวใหญ่ แถมจะบอกให้ว่าทุกคนเพื่อนๆทุกคนอย่าไปทำร้ายสัตว์ ดูแลสัตว์ให้ดี แล้วก็อย่าเล่นพิเรนกับสัตว์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย